มันเปิดประตูมิติมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ดูสิแม้กระทั่งเจ้าทีเล็กอ่ะยังถูกแปลงเป็นของเล่นไม่นะอุลตร้าแมนสไปเดอร์แมนไอรอนแมนระวังด้วย
เหรอ มามามา มา และน้อง
หามันดูดฮักแปลงร่างเป็น siren Head หัวยักษ์เขียวเหรอเนี่ย
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ
โอ้โห นี่มันทีวีแมนอะทีวีเต็มไปหมดเลย
นัชชามาแล้วค่ะ
พี่มาและน้อง
นี่มันประตูวาร์ปอะไรเนี่ย
อยู่ไหนไดโนเสาร์น้อย
มันเปิดประตูมิติมาทำอะไรที่นี่เนี่ย แย่แล้วไดโนเสาร์รีบวิ่ง
วิ่งหนีไป ก็เท่านั้นแหละ
มันเปิดประตูมิติมาจับไดโนเสาร์เราหรือเปล่าเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นั่นไงมันมาดักหน้าไดโนเสาร์เราแล้ว ไดโนเสาร์เราถูกแปลงร่างเหรอเนี่ย ดูสิแม้กระทั่งเจ้าทีเล็กอ่ะยังถูกแปลงเป็นของเล่นเลย
เรียบร้อย
นี่ไดโนเสาร์อะไรล่ะเนี่ย
ฮ่าฮ่า เรียบร้อ
เอ๊ะอันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ย
ดูสิมันจับแปลงร่างไดโนเสาร์เราหมดแล้ว
หนี ไปไหน มาให้จับกินซะดีดีดี
แย่แล้วอ่ะฝั่งเนี้ยเจ้าสกีบีดี้ไล่กินไดโนเสาร์ใหญ่เลย
ลาบปากแล้ววันนี้ อร่อยงำงำงำ
มันกินไดโนเสาร์เราไปทั้งตัวแล้ว เจ้าพวกนี้ร้ายกาจมาก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หา
มาให้จับซะดีๆ
นี่ประตูวาร์ปมันไม่ได้ดูดแต่ไดโนเสาร์เหรอเนี่ย มันดูดทุกตัวไปแปลงร่างเหรอ
เรียบร้อย
ชักแปลกๆแล้วนะ
ฮ่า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 
ว่าแต่มันดูดสกีบิดี้ไปทำอะไรอะ
พี่มาและน้อง
หา
ฮ่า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  ไหนไหนเจ้าพวกไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหน
มันดูดสกีบิดี้แปลงร่างเป็น siren Head แสนน่ากลัว
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ
นี่มัน siren Head หัวปืนนี่
ฮ่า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  พี่มาและน้อ
และนี่ไซเรนเฮดหัว
ง
หัว หัวชักโครกสกีบิดี้นี่นา
จะหนีไปไหน มาให้จับกินซะดีดีดี
มันแปลงร่างเมื่อกี้มาจับไดโนเสาร์เรากินแล
เสร็จ้
ว
เราเสร็จแล้ว
อยากกินไดโนเสาร์เรานะ
อร่อยงำงำงำ
เจ้าพวกใจร้าย
เรียบร้อย ฮ่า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  หมายจับซะดีๆ
อ้าว อย่าบอกนะ ประตูมิติมันมาดูด siren Head หัวสกีบิดี้อีกแล้ว
เรียบร้อย
มันดูดไปจริงๆด้วยทุกคน
พี่มาและน้อง
อะไรล่ะเนี่ย
ฮ่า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 
มันแปลงเป็น siren Head หัว Pop It ละเนี่ย อ้าวแล้วนี่เหล่าฮีโร่โกโกวากับยักษ์เขียวเนี่ยมาเต้นอะไรกันอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย
เสร็จเราเสร็จแล้ว
อย่าบอกนะมันจะดูดโกโกวากับยักษ์เขียวเราด้วยเนี่ย
มา มามา มา
แย่แล้วอ่ะมันดูดไปหมดเลย
เรียบร้อย
เอ วันนี้แปลกๆอ่ะประตูวาร์ปมันดูดไม่เลือกหน้าเลยนะ อย่าบอกนะซุปเปอร์ฮีโร่เราก็จะโดนดูดไปด้วย
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ
ไม่นะอุลตร้าแมนสไปเดอร์แมนไอรอนแมนระวังด้วย
มามามา มา
ไม่ทันซะแล้วอ่ะมันดูดไปหมดแล้ว
เรียบร้อย
มันดูดเหล่าฮีโร่เราเอาไปทำอะไรล่ะเนี่ย
พี่มา และน้อง
หามันดูดฮักแปลงร่างเป็น siren Head หัวยักษ์เขียวเหรอเนี่ย
ฮ่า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  พวกข้า มันแก๊งวายร้ายอยู่แล้
อย่าบอกนะว่านี่ก็
ว
siren Head หัวสไปเดอร์แมนน่ะ
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วนี่ก็ siren Head หัวไอรอนแมนเหรอเนี่ย
พร้อมบวกลุย คิดจะสู้กับข้าเหรอ ไปฝึกมาใหม่
นี่มัน siren Head หัวโกโกวานี่นา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แล้วนี่พวกเครื่องจักรก็จะดูดไปด้วยเหรอเนี่ย
มามามา
วันนี้
มา
ประตูวาร์ปอะดูดไม่เลือกที่เลือกหน้าเลย
เรียบร้อย
มันดูดทุกอย่างเข้าไปแล้วก็แปลงร่างไปซะหมดเลย
พี่มา และน้อง ฮ่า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 
นี่มันสกีบิดี้ไททันนี่นา
พวกข้า มันแก๊งวายร้ายอยู่แล้
โอ้โห
ว
สกีบิดี้ก็มาด้วยเหรอเนี่ย
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ
โอ้โห นี่มันทีวีแมนอะทีวีเต็มไปหมดเลย
ฮ่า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  ผมบวก
โอ้โห
ลุย
รถไฟบ๊อบกลายเป็นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วอ่ะ
คิดจะสู้กับข้าเหรอ ไปฝึกมาใหม่